สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้มาส่งงานนะครับ ผมให้กับลูกค้ากันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรากหญ้านะครับ จริงๆตัวนี้นะ เป็นตัวอัปเดตปี 2024 นะครับ ผมจะใช้ body ตัวนี้เลยนะครับนะ ตอนนี้ test อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ปี 2023 หมดพอดีนะครับ ผมลูกค้าออเดอร์เข้ามานะครับ งั้นก็เลยต้องปล่อยปี 2024 ออกไปณตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามาหลังจากนี้ก็จะได้ body ตัวนี้ไปเลยนะครับ ผมก็คือจะเป็น volume กันฝุ่นนะครับ มีชุด R ปรับ gain ขาเข้าแล้วก็เป็นตัวชุด แจ็คหลังเป็นทิฟฟานี่นะครับผม
บ้านนา
เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ
น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดหลังทัวเข้าจอกันได้ พร้อมจะเปิดใจ เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ
จุดซับนะครับ
รีดริ้วเรไรกล่อมเพื่อไฟกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริ่งกรุงที่คอควายบอกว่าไป บ้านนา กินแก้มชาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองป่า การพูดการจาก็ฆ่าแม่เพราะทางแน่ของเราใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนสาวบ้านนาเกลียดมาหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัว แล้วเปิดหลังทัวเข้าจอกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ
เห็นผลชัดเจนทุกตัวทุก volume ทุกความถี่นะครับ ตัวนี้อัปเดตปี 2024 เลยนะครับนะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ผมแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้นะของพอที่จะมีพร้อมส่งให้อยู่นะครับ ผมขึ้นงานตั้งเอาไว้ไม่กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวลูกค้าท่านไหนสนใจแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ราคาเดิมนะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ตัวรากหญ้าจะอัพราคาขึ้นไปอยู่ 2,200 นะครับ ผมก็ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ เดี๋ยวให้ราคาพิเศษราคาเดิมนะครับทักเข้ามานะครับ ผมภายในเดือนนี้นะ เดี๋ยวผมให้ราคาเดิมไปก่อนนะครับ ผมแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อนะครับ ผมเอาไว้ให้ในคำอธิบายคลิปนะครับ ผมหรือว่าลูกค้าที่อยู่ใน TikTok นะครับ ผมก็กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะครับ ลูกค้าทางYouTube นะครับเข้าไปดูในคำอธิบายคลิปนะครับ ผมเดี๋ยวผม ใส่ในเรื่องของช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ลูกค้าทาง Facebook นะครับ ผมก็ดูที่ผมโพสต์ได้เลยนะครับนะขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ